นะฮะเดี๋ยวเราลงเรือนะครับไปเที่ยวกันต่อนะครับ เราจะไปตะลุยไอซ์ฟยอร์ดนะครับนะหรือว่าบริเวณที่มีธารน้ำแข็งนะฮะแล้วก็มีก้อนน้ำแข็งไอซ์เบิร์ก ภูเขาน้ำแข็งนะที่แตกตัวจากบริเวณธารน้ำแข็งลงมาในฟยอร์ดนั่นเองนะครับในกรีนแลนด์นี่จะมีไอซ์ฟยอร์ดเยอะมากๆนะฮะหลายจุดนะที่ทุกท่านสามารถที่จะ ไปชมความยิ่งใหญ่ของธรรมชาตินะครับแบบใกล้ชิดได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะว่าสวยงามขนาดไหน ตอนนี้หิมะตกด้วยนะครับนะแล้วก็เรากำลังล่องไปยังบริเวณไอซ์ฟยอร์ดนะครับนะหรือบริเวณที่เป็นธารน้ำแข็งอากาศแบบโอ้โหสุดขั้วจริงๆฮะ สำหรับตอนนี้แดนนี่อยู่ทาง เกาะตอนใต้ของ เมืองอ่าคาคาทอกนะฮะ เกาะนี้เนี่ย <laughs> ผมมองแล้วบรรยากาศเหมือนที่สกอตแลนด์ เหมือนทางเหนือของไฮแลนด์นะฮะ เหมือน ไอซ์แลนด์ คือ ทุกท่านจะเห็นนะไม่มีต้นไม้เลยนะ นะมีท่าเรืออยู่นิดนึงแล้วก็มีก้อนน้ำแข็งลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่นู่นนะ อันนี้เป็นช่วง เอ่อปลายฤดูใบไม้ร่วงนะครับ <laughs> ทุกท่านดูที่พื้นนะฮะ ต้นหญ้าเปลี่ยนสีครับ นะเป็นสีเหลืองสีส้ม นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาเที่ยวกันที่เกาะนี้นะฮะเพื่อจะลงไปแช่น้ำแร่ครับมีบ่อน้ำแร่นะที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในเกาะแห่งนี้นะแล้วก็ปัจจุบันนี้เขากำลังพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางตอนใต้ของกรีนแลนด์นะครับ
As well. So I just put down all everything I have.
หลังจากลงไปแช่บ่อน้ำอุ่นแล้ว ไอตอนแช่โอเคฮะ อุ่นนะ น้ำน่าจะประมาณสักสามสิบเก้าองศา ไม่ได้ร้อนนะฮะไม่ได้ร้อนมาก <coughs> แต่พอขึ้นมาแล้วนั่นแหละ โอ้ย หนาวจริงๆ นะตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านอียาลิโกนะครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะฮะ อยู่ทางตอนใต้ของเมืองคาเกอร์ท็อกนะครับแล้วก็สำหรับในหมู่บ้านนี้นะฮะมีจำนวนประชากรที่อยู่ที่นี่แบบถาวร สิบเอ็ด คนฮะแล้วก็มีโรงเรียนด้วยนะฮะโรงเรียนที่นี่มีเด็กนักเรียนอยู่ สี่ คนครับน่ารักเลยฮะนะฮะแต่ฤดูร้อนนะฮะก็จะมีคนจากในเมืองคากาทอกนะฮะหรือว่าเมืองใกล้เคียงเนี่ยมาพักกันที่นี่นะมาทำกิจกรรมฤดูร้อนนะครับนะก็จะมีการตกปลาบ้างนะฮะล่าสัตว์บ้างนะฮะหรือว่าเดินป่าเดินเขามาพักผ่อนนะฮะอันนี้เป็นวิถีชีวิตของคนท้องถิ่นที่นี่นะฮะคนที่นี่ใช้เรือกันเป็นเรื่องปกตินะครับที่เราเห็นเนี่ยฮะก็เป็นเรือของคนท้องถิ่นทั้งนั้นทั้งลำเล็กลำใหญ่ลำกลางแล้วเขาก็มีเรือส่งของมาถึงที่นี่ในบริเวณนี้ขึ้นทะเบียนเป็นเขตมรดกโลกนะครับจากยูเนสโก สำหรับตอนนี้นะครับนะเราขึ้นฝั่งมาเที่ยวกันที่บริเวณคาโคทูโคล็อกนะฮะหรือว่าเวลไอแลนด์ในบริเวณนี้เนี่ยเคยเป็นชุมชนยุคกลางของชาวนอร์ทนะหรือว่าชาวนอร์วีเจียนที่เขาอพยพมาอยู่ที่นี่นะฮะแล้วก็ในบริเวณนี้เนี่ยเขามีการจดบันทึกนะครับนะว่ามีการแต่งงานในโบสถ์แห่งนี้ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยแปด นะครับแล้วก็มีการ pay tax นะครับมีการจ่ายภาษีแล้วก็มีชุมชนทำฟาร์มปศุสัตว์อยู่ที่นี่นะครับแต่ว่าภายหลังนะครับคือชุมชนที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีอยู่ตามฟยอดนะหรือว่าจุดต่างๆที่เราเห็นนี่คือโบสถ์นะฮะและนี่ก็จะเป็นอีกอาคารหนึ่งนะซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของพวกเขา คือชุมชนของพวกเขาเนี่ยก็จะอยู่กระจายตัวตามฟยอดต่างๆนะครับแล้วส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันนะฮะนะมีการเดินทางไปมาหาสู่ค้าขายกันนะฮะแต่ว่าชุมชนนี้เนี่ยอยู่ดีๆก็หายสาบสูญไปนะครับก็คงมีประชากรอยู่ประมาณสัก สี่ห้าสิบ คนนะนะในแต่ละชุมชนนะแต่อยู่ดีก็หายสาบสูญไปโดยไม่รู้นะฮะไม่มีร่องรอยนะครับแล้วก็ทิ้งถิ่นฐานของพวกเขาไว้แบบนี้นะฮะ ตอนนี้นะแดนนี่อยู่ที่เมืองกากาทอกนะฮะ ใช่ครับ ผมออกเสียงไม่ผิดนะ Qaqortoq สำหรับในเมือง Qaqortoq เนี่ยนะเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดทางตอนใต้ของ กรีนแลนด์นะครับนะถึงแม้ว่า ผู้คนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักมากนักนะสำหรับเมืองนี้แต่ว่า มีเรือ เรือเดินสมุทรเรือสำราญนะฮะที่มาจอดแวะที่นี่ทุกฤดูร้อน นะครับผู้คนมาท่องเที่ยวกันจำนวนประชากรนะที่อยู่ที่นี่ประมาณ สามพัน กว่าคนนะครับนะใช่ฮะ สามพัน กว่าคน ทั้งกรีนแลนด์เนี่ยมีประชากรอยู่อาศัยเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น กว่าคนนะครับนะก็จะเป็นชาวอินูอิก นะแล้วก็ชาวนอร์ทนะฮะชาวนอร์ทนี่ก็คือผสมกันระหว่างชาวนอร์เวย์ชาวเดนมาร์กนะครับแล้วก็มีสวีเดนบ้างนะฮะ นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวนอร์วีเจียนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับนะแล้วก็มี Danish ที่ เข้ามาอยู่ที่นี่หลังจากที่ เขาได้ครอบครองนะครับกรีนแลนด์นะฮะปัจจุบันกรีนแลนด์เนี่ยนะครับเป็นดินแดนที่ปกครองตัวเองนะครับแต่ว่าอยู่ภายใต้การดูแลของประเทศเดนมาร์กนะครับนะแล้วก็อย่างท่านเห็นนะบ้านเรือนก็สไตล์แบบสแกนดิเนเวียนทางตอนเหนือเลยนะฮะมีหลากสีมากๆที่บริเวณนี้เนี่ยมันมีฟยอร์ดอยู่เยอะนะครับนะทำให้ คือคนอาจจะเป็นในสมัยก่อนเนี่ยพวกชาวนอร์วีเจียนหรือว่าชาวนอร์สเนี่ยมีความเป็นเอกเทศของตัวเองสูงนะครับนะไม่ชอบให้ใครกดขี่ข่มเหงฉะนั้นเนี่ยเมื่อไอซ์แลนด์เนี่ยมีกองทัพหรือกองทหารจากเดนมาร์กหรือว่านอร์เวย์เข้ามามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมาบังคับนู่นบังคับนี่ต้องเสียภาษีเยอะอะไรเงี้ยนะเขาก็ลงเรือหนีมาอยู่ที่นี่นะรวมทั้งอีริกเดอะเรดด้วยนะซึ่งเขา เอ่อเขาเรียกอะไรฮะเกิดไปก่อการวิวาทแล้วก็นะฆ่านะครับนะฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาเนี่ยฮะเขาก็เลยถูกเนรเทศนะฮะให้ออกจากเกาะไอซ์แลนด์นะเขาก็ลงเรือมาถึงที่นี่พร้อมกับครอบครัวของเขานะครับนั้นในสมัยนั้นเนี่ยนะฮะเขาก็มาตั้งรกรากอยู่ที่นี่นะฮะและลูกชายของเขาก็คือลิฟอีริกสันนะฮะซึ่ง คำว่าอีริกสันเนี่ยนะฮะก็คือทุกท่านมันมีอยู่สองคำก็คืออีริกแล้วก็ซันนะครับ อ่าใช่ฮะอีริกซันก็แปลว่าลูกของอีริกนะครับเขาชื่อเลฟนะฮะฉะนั้นลูกชายของเลฟหรือลิฟอีริกสันเนี่ยต่อไปในอนาคตอนาคตถ้าเขามีลูกชายนะครับคนแรกนะลูกชายเขาก็ชื่อว่า เลฟสันนะนามสกุลใช้คำว่าเลฟสันนะหรือว่าลูกของมิสเตอร์เลฟนั่นเองนะอันนี้ก็คือเป็นนามสกุลของคนในแถบนี้นะครับนะส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบนี้โดยเฉพาะคนไอซ์แลนด์คนกรีนแลนด์เขาจะไม่มีนามสกุล นะฮะเขาจะใช้ชื่อของบิดา นะมาตั้งเป็น นามสกุลแล้วก็ต่อท้ายด้วยซันนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ชื่อพ่อนะมาตั้งนะบางคนอาจจะใช้ชื่อแม่ก็มีเหมือนกันในช่วงฤดูร้อนนะฮะ ก็จะมีเขาเรียกอะไรฮะ Midnight Sun นะหรือว่าพระอาทิตย์เที่ยงคืนที่นี่พระอาทิตย์ไม่ตกดินนะฮะ เป็นช่วงหน้าหนาวนะประมาณ December เนี่ยนะก็จะมีช่วงเวลากลางวันที่สั้นมาก <coughs> ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะประมาณช่วงต้นเดือน มกราคมนะฮะ นะก็เรียกได้ว่าเป็น สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะที่ผมว่า คุ้มค่ากับการเดินทางมาท่องเที่ยวครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกท่านอยากมากรีนแลนด์นะผมว่าอาจจะเริ่มต้นจาก การท่องเที่ยวกรีนแลนด์ทางฝั่งตะวันตกก่อนนะฮะ ซึ่งปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวผม launch product ออกมาทุกท่านก็ลองติดตามดูนะครับแล้วก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับเพราะว่า อยากให้ทุกท่านได้ของที่ดีที่สุดนะผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องเดินทางมาดูด้วยตัวเองทุกๆจุดนะครับ นะในเมืองนะประชากร สามพัน กว่าคนนะก็อยู่ในบริเวณนี้นะครับนะส่วนใหญ่ก็จะทำงานการประมงนะฮะการท่องเที่ยวนะครับนะแล้วก็ทำฟาร์มปศุสัตว์นะฮะที่นี่เนี่ยที่คนอพยพมาอยู่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันสามารถทำฟาร์มปศุสัตว์ได้ครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะในการเดินทางเนี่ยทุกท่านคงทราบว่า เวลาที่เรา plan หรือว่าวางแผนการท่องเที่ยวเนี่ย มันจะต้องเผื่อไว้โดยเฉพาะ เมืองที่อยู่ไกลแบบนี้นะที่ฝรั่งเขาเรียกว่า <laughs> remote area เนี่ยนะ เพราะว่าหนึ่งคือ ไฟเนี่ยหรือว่าสายการบินเนี่ย ค่อนข้างจะหายากนะครับ สองโรงแรมที่พักนะฮะมีจำนวนจำกัด คือจริงๆอ่ะมีเยอะไหมมีฮะแต่ว่ามันเป็นโรงแรมที่แบบ เราอาจจะไม่ชินที่จะพักในสไตล์แบบนักท่องเที่ยวแบบเรานะฮะ ก็จะมีพวก backpack ละครับโฮสเทล นะฮะ บี แอนด์ บี ซึ่ง มันไม่ค่อยสะดวกนะครับ ฉะนั้นถ้าเราต้องการโรงแรมดีๆนะฮะอย่างที่ ที่แดนนี่มาเนี่ยนะฮะก็ต้องจองล่วงหน้านะฮะ อย่างน้อยเนี่ยผมต้องจองล่วงหน้าเนี่ย ไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด เดือนถึง หนึ่ง ปีนะครับสำหรับ เมืองเหล่านี้ ดูโบสถ์น่ารัก It's very nice church <laughs> พวกเขานับถือเทพเจ้าไม่ว่าจะเป็นโอดินเทพเจ้าทอร์ นะหรือว่าเฟย่านะซึ่งเป็นเทพเจ้าสูงสุดของพวกชาวนอร์สนะครับ แต่หลังจากที่เลฟอิลิกสันเดินทาง ไปที่ประเทศเดนมาร์กในสมัยนั้นนะฮะซึ่ง เดนมาร์กเนี่ย เป็นผู้ควบคุมการเดินเรือในภูมิภาคแถบทะเลเหนือ นะของพวกชาวไวกิ้งนะฮะ ก็มีการตกลงกันนะว่า ถ้าชาวกรีนแลนด์นะ เข้ารีตนับถือศาสนาคริสต์นะครับ ก็จะสามารถที่ทำการค้าขาย กับเดนมาร์กได้นะ ฉะนั้นเนี่ย ด้วยเรื่องของ เอ่อ political นะ เรื่องของการเมืองนะฮะทำให้ ลิฟอิลิกสันนะฮะจำเป็นที่จะต้อง เข้ารีตนะฮะและพาประชาชนของเขาเข้ารีตนับถือศาสนาคริสต์ นะก็กรีนแลนด์นะเข้ารีตเป็นชาวคริสเตียนในปี หนึ่งพัน นะครับรวมทั้ง คุณแม่ของเลฟอิลิกสันด้วย นะแล้วก็ รวมถึงอีริกเดอะเรดด้วยนะฮะ นะและนี่ก็คือ จุดหมายปลายทางของชีวิต <laughs> ของคนที่อยู่ที่เมืองคากาทอกนะฮะ ก็คือสุสานนั่นเองนะครับหลังเมืองหรือว่าด้านท้ายของเมืองนะครับนะซึ่งจากโบสถ์อยู่ด้านด้านหน้าขวามือนะโบสถ์อยู่ด้านนู้น บริเวณนี้ก็จะเป็นสุสาน ก็ ดูไม่ได้น่ากลัว เท่าไหร่ในช่วงกลางวันนะ <laughs> แต่ก็คงไม่ดีที่จะมาเดินในช่วงกลางคืน นะแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า บ้านสองสามหลังนี้นะเขาจะเคยเห็นอะไรตอนกลางคืนไหม <laughs> ตอนนี้ เริ่มหมดแรงแล้ว แดนนี่แดนนี่ขึ้นมา hiking นะ นะวิวจากด้านบนนี้นะเป็นจุดชมวิวของเมือง Qaqortoq แต่ก็ต้องเดินขึ้นมาลมแรงนะ ระวังด้วยนะฮะเวลาเดินนะ ตลอดทั้งเส้นทางนะก็จะมี เบอร์รี่ป่าที่มันขึ้นอยู่ตามพื้นนะ แต่เราต้องเลือกหยิบกินตรงบริเวณที่คิดว่าคนไม่ได้เดินเข้าไปนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ย รสชาติหวานๆเปรี้ยวๆฮะ อร่อยมาก เนี่ยเต็มเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและรับข้อมูลข่าวสารในอนาคตกับเรานะฮะ The Compass ครับ